ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะคั่วมะลิดไม้ มะลิดไม้ อันนี้มันมันยาวเจ้า ฝักมันยาว จะหั่นได้สามท่อน นี่เลย แต่ว่าสูตรนี้จะเอาไปเผาก่อน ครั้งหนึ่งคุณย่าเคยทำแล้วเจ้า หั่นแบบสดๆแบบนี้แล้วเอาไปคั้นน้ำเกลือ แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ไม่ไม่ทำแบบนั้น ครั้งนี้จะเอาไปเผาก่อน เผาแล้วก่อยเอามาพัดเจ้า เอาไปเผามะลิดไม้กันเลยเจ้า เตรียมเตาเปิดไฟเลยเจ้า เอาตะแกรงวาง เผาแบบนี้เลย เผาให้มันแบบผิวนอกมันไหม้ดำเลยเจ้า มะลิดไม้นี่บ้านอื่นเปิ้นฮ้องอย่างกับโฮเจ้า เพกา แหมหนึ่งจือเนาะ เพกามะลิดไม้ เริ่มดำ อ่า อันกลางนี่ดำจ้ะ เผาให้ไหม้เลยเจ้า ไหม้ดำเลย ระหว่างที่เผาเจ้า เรามาดูเครื่องที่เราจะตำ กระเทียม พริก หอมแดง กะปิ อันนี้เป็นหมูเจ้า หมูที่หั่นแล้วนะคะ คุณย่าหั่นไว้แล้วเจ้า พักไว้รอเลย อันนี้น้ำเปล่าเจ้า เตรียมไว้รอ คือเผาให้ดำแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปเลย เอาไปแช่ในน้ำเลย เผาแบบนี้แล้วล่าง ล่างกับยำหน่อกับน้ำพริกกะลำเจ้า เพกาเนี่ย ของขม หวานเป็นลมขมเป็นยา กินแล้วดีเจ้า มีประโยชน์ หวานเป็นลมขมเป็นยา กินแทนยา กินอาหาร กินอาหารเป็นยา อย่ากินยาเป็นอาหาร อันนี้ได้แล้วเจ้า จุ่มในน้ำนี่เลย เผากั๋นแบบไฟแรงๆ นี่เลย ผิวนอกมันจะไหม้เจ้า ตังในมันบ่ไหม้ ให้มันไหม้แต่ข้างนอก ปิดไฟได้เลย ใส่ในน้ำเลยเจ้า แช่ไว้ก่อน เฮาจะแจ้ไว้ก่อนเจ้า แช่ทิ้งไว้แล้วเฮาจะมาตำเครื่องกั๋นเลย เตรียมครกละ ใส่กระเทียม ใส่พริกลงไป ตำสองอย่างนี้ก่อนเจ้า หอมแดงอย่าเพิ่ง หอมแดงนี่มัน มันมีน้ำเจ้า มันเป๋น เอ่อ น้ำเยอะอะ มันจะตำยาก ไว้ตำสุดท้าย ประมาณนี้ ใส่กะปิลงไปเลยเจ้า ใส่หอมแดง ตำต่อ ประมาณนี้ ไม่ละเอียดยิบ คุณย่าบ่ตำละเอียดยิบเจ้า พอประมาณ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ตำลงไปในนี่เลย แค่นี้ก็ได้พริกสำหรับผัดมะลิดไม้แล้วเจ้า พักไว้ก่อน ทีนี้ มาล้างมะลิดไม้เลยเจ้า ลอก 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 เอาดำๆ ออกแบบนี้เลย มันจะลอกง่ายเลยเจ้า พอเผาจ๋นได้ตี้เนี่ย มันจะลอกออกง่ายๆ เสร็จแล้วก็เอาไปล้าง เอาไปล้างสักสองรอบสามรอบก็ได้เจ้า มันก็จะไม่ขมแล้ว มันก็จะบ่ขมแล้วเจ้า ทำแบบนี้ แต่บางคนเปิ้นก็ชอบขมนะคะ ถ้าชอบขมก็บ่ต้องล้างเมิน เอาแค่สะอาด ไปล้างเลยเจ้า ล้างมาเรียบร้อย เราก็จะได้มะลิดไม้เผาแบบนี้เจ้า ทีนี้เราก็จะมาหั่น หั่นเลยเจ้า ใครชอบตีหนากว่านี้ก็สามารถทำได้เลยเจ้า จัดไปเลย กินกับน้ำพริกป่า กินกับยำหนอก็อร่อย หั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า ได้หนึ่งจาน เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวผัดกันเลย อย่าตั้งกระทะแล้วเจ้า ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืช นิดหน่อย ใส่พริกแกง พริกที่เราตำตะกี้เจ้า ผัดพริกแกงให้หอมก่อน เป็นอย่างแรก นี่คุณย่าลดไฟเจ้า เอาให้มันหอมๆ ไฟเบาๆ โอ้กลิ่นพริกขึ้นฉุนเลย เพิ่มไฟแล้ว เอาหมูลงผัดเลยเจ้า ใส่บะมดเจ้าเหลือไว้หน่อย ปริมาณของเมล็ดไม้บ่เยอะ ผัดให้หมูสุกเลยเจ้า ได้กระทะใหญ่ๆแบบเนี้ย ดูต่างกล กลเข้าไปเลยเจ้า ไม่ต้องกลัวกระเด็น <coughs> โอ้ยฉุนพริก น้ำล้างโคกเจ้า โอ้โห ฉุนพริกระเบิดระเบ้อ ใส่เมล็ดไหม้ลงไปเลยเจ้า เอาลงไปพัดให้น้ำมันแห้ง มันจะได้ซึมเข้าไปใน เมล็ดไหม้เนี่ย พัดแล้วก็ได้นักเหมือนกันเนอะ ใส่ ซอสหอยนางรมนิดนึง น้ำปลา นิดหน่อย แค่นี้เจ้า น้ำตาลไม่ใส่ นี่ ผัดแห้งแล้วเจ้า <coughs> โอเคเลย ปิดไฟได้เลยเจ้า ตักเลย นี่เลยเจ้า โอ้โห เห็นแล้วหิวข้าว นี่เลย น่ากิน น่ากินเจ้า ว่าแล้วก็กินข้าวเลยดีกว่า <coughs> อืม อร่อย <laughs> ล้ำล้ำเจ้า ยังฮ้อนอยู่ คั่วมะลิดไม้ยังฮ้อนอยู่ ผัดมะลิดไม้ แต่บ้านเฮาเนี่ย ภาคกำเมืองเนี่ยฮ้องคั่วเจ้า คั่วมะลิดไม้ อืม อร่อย มันกินกับข้าวนึ่ง กินกับข้าวนึ่งล้ำล้ำ <laughs> ก้มหน้าก้มตากินเลยเจ้า อร่อยมาก เดี๋ยวจะกินต่อ แต่จะขออนุญาตปิดกล้องก่อน อีกคำ ล้ำล้ำเจ้าคุณผู้ชม ลองไปทำพอนะเจ้า อร่อยมากขอบอก <coughs> อร่อยเยี่ยม แล้วถ้าบัดทำกินเองหาซื้อบัดได้เลยเจ้า หาซื้อไม่ได้นะคะ หายากมาก ต้องทำกินเอง สูตรนี้แหละอร่อย แต่ขอเตือนไว้อย่างนะเจ้า บัดดีใส่พริกหนัก เพราะว่ามะลิดไม้นี่มันบ่สู้พริกเจ้า มันสู้พริกไม่ได้นะคะ มันจะเผ็ด <laughs> โอเคเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า บัดดีลืมนะเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวนะเจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ